สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ วาย แอล จี Gold Night ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อวานนี้ เออ เมื่อ เมื่อสักครู่นี้นะคะ มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย เดี๋ยวเบนจะเริ่มใหม่เลยนะคะ มาคุยกันว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้น อย่างเมื่อวานนี้เราคุยกันว่าทองคำเขาสามารถยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน หนึ่งร้อย วัน สองร้อย วันได้ เพราะฉะนั้นเขามีลุ้นดีดนะคะ มีเป้าระยะสั้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด แล้วก็มีเป้าต่อไปที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ซึ่งโดยรวมแล้วเมื่อวานทองคำก็ดีดขึ้นมาจริงๆค่ะ ทะลุผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ได้ แต่ยังไม่สามารถทะลุผ่านไฮเดิมได้นะคะ โดยรวมทองคำมีแรงแต่แรงดีดตัวขึ้นยังไม่มากพอที่จะผลักดันให้ทองคำเขาทะลุผ่านแนวต้านระดับดังกล่าวนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะ มีในแง่ของปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามากดดันทองคำด้วย ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะคะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ทองคำเนี่ยถูกสกัดช่วงบวกอยู่นะคะ ปรับตัวขึ้นได้ไม่มาก เพราะอะไร เพราะดอลลาร์สหรัฐค่ะ ในฝั่งของดอลลาร์สหรัฐเมื่อวานนี้เขามีการฟื้นตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดในรอบ หนึ่ง เดือนค่ะ ปัจจัยที่เข้ามาหนุนดอลลาร์เกี่ยวข้องกับฝั่งยูโรโซนค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยตัวเลขในฝั่งยูโรโซนนะคะ อันนี้เป็นสไลด์ที่พูดถึงตัวเลข German Business Sentiment นะคะ เป็นดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจของเยอรมนีที่เมื่อวานนี้ออกมาแย่เกินคาดค่ะ ตัว ไอโฟ เนี่ยเขามีการเปิดเผยนะคะว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของเยอรมนีในเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีการปรับตัวลงค่ะ เป็นการลง สี่ เดือนติดด้วยนะคะ เห็นได้จากเส้นสีขาวๆอันนี้นะคะ แล้วก็แตะระดับต่ำสุดนะคะ นับตั้งแต่เดือนเมษายนด้วย แถมยังต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ว่าจะอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า ด้วยนะคะ ดังนั้นตัวเลขในฝั่งเยอรมนีที่ออกมาแย่เกินคาด เป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันยูโรให้อ่อนค่า พอยูโรอ่อนค่ะ ก็เลยหนุนดอลลาร์สหรัฐให้มีการแข็งค่าขึ้นมาฟื้นตัวขึ้นจาก low ในรอบ หนึ่ง เดือนค่ะ อันนี้เป็นกราฟดอลลาร์ time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยจะมีการลด คิว อี นะคะ อาจจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างเร็วสุดในช่วงปลายปี สองพั พันยี่สิบสอง ก็ทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องค่ะ จนกระทั่งช่วงประมาณวันประมาณกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ดอลลาร์สหรัฐเขาทำ higher high นะคะ แต่ว่ามาพร้อมกับสัญญาณที่เขาเรียกว่า bearish อาร์ เอส ไอ divergence ใน time frame สี่ ชั่วโมง ก็เลยเกิดแรงขายทำกำไรในตัวดอลลาร์ค่ะ ดอลลาร์ก็เลยอ่อนค่าลงมานะคะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ดอลลาร์เองเขามีการแตะระดับต่ำสุดในรอบ หนึ่ง เดือนด้วยค่ะ แต่สังเกตไหมคะว่า pattern ของดอลลาร์ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ เขาฟอร์มตัวเป็นรูปแบบที่เขาเรียกว่า wedge นะคะ เป็นรูปแบบ falling wedge ซึ่งเป็น pattern ที่บ่งชี้ว่าแรงขายของดอลลาร์ในช่วงหลังๆเนี่ยทำ lower low นะ แต่ว่าแรงขายเบาลงนะคะ การเกิด falling wedge เนี่ยมาพร้อมกับสัญญาณ bullish divergence นะคะ bullish divergence คืออะไรนะคะ คือความขัดแย้งระหว่างราคากับ oscillator ในที่นี้เนี่ยราคาทำ lower low นะคะ ก็คือดัชนีดอลลาร์ทำ lower low แต่พอมาดู อาร์ เอส ไอ นะคะ time frame สี่ ชั่วโมงจะเห็นได้ว่า อาร์ เอส ไอ ในตัวดอลลาร์เนี่ยทำ higher low นะคะ เป็นลักษณะ bullish อาร์ เอส ไอ divergence ที่บ่งชี้ว่าดอลลาร์อาจจะเกิดการกลับตัว พูดง่ายๆว่าจะแข็งค่าขึ้นนะคะ ดังนั้นดอลลาร์เมื่อวานนี้นะคะ ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของยูโรด้วยนะคะ แรงซื้อทางเทคนิคด้วยหลังจากที่เขาเกิด bullish อาร์ เอส ไอ divergence นะคะ แล้วก็การทะลุผ่านนะคะ trend line หรือว่ากรอบบนของ wedge อันนี้ก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์แข็งค่า พอดอลลาร์แข็งค่าก็เลยเป็นที่มาสำคัญที่สกัดช่วงบวกทองคำตั้งแต่เมื่อคืนนี้ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ในตลาดเอเชียแล้วก็ตลาดยุโรปค่ะ แต่สังเกตไหมคะว่าทองคำเขาพักตัวลงมานะคะ แต่การพักตัวของทองคำก็ไม่มากเช่นเดียวกันค่ะ โดยรวมทองคำก็ยังสามารถยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน หนึ่งร้อย วัน สองร้อย วันได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าในอีกด้านหนึ่งนะคะ มีปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามาหนุนทองคำซึ่งปัจจัยหนุนที่ว่านั้นคืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี หรือว่า ten ยู เอส ten year Treasury yield ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยทองคำเขาเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะคะ ดังนั้นยิวที่พุ่งขึ้นก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันทอง กลับกันการที่ยิวปรับตัวลดลงนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนทองเช่นเดียวกันนะคะ สังเกตได้ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ bond yield เขามีการพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมบริเวณ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ช่วงหลังๆมานี้ bond yield เริ่มมีการอ่อนตัวลงมาบ้างค่ะ โดยเฉพาะล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ bond yield สิบ ปีก็มีการร่วงลงแตะ หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะคะปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตัว bond yield มีการปรับตัวลดลง แล้วก็เป็นปัจจัยหนุนทองคำเอาไว้ในช่วงนี้ มาจากความกังวลค่ะว่าเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่กระทบนะคะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐในอนาคตเนี่ยชะลอตัวลงนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยนี้เองค่ะทำให้นักลงทุนมีการกลับเข้ามาซื้อพันธบัตรระยะยาวจนเป็นปัจจัยกดดัน bond yield สิบ ปีให้มีการร่วงลง แล้วก็หนุนพยุงทองคำเอาไว้ ทองตอนนี้ก็เลยแกว่งตัวในกรอบแคบค่ะ ย่อลงมาก็ยังไม่หลุดโซนประมาณ หนึ่ง พันแปดร้อย เหรียญดีดตัวขึ้นไปก็ยังไม่ผ่านประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม เดี๋ยวเราไปว่ากันในแง่ของเทคนิคว่าทองผ่านจุดไหนแล้วสดใสแล้วไปไหนต่อนะคะ เป้าพักของทองคืออะไร ถ้าเขาอยากจะพักแล้วขึ้นต่อ เขาน่าจะเอาอยู่ที่จุดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกราฟกัน แต่ว่าวันนี้ค่ะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะที่น่าจับตามองค่ะ จริงๆเป็นมองว่าตัวเลขสัปดาห์นี้เนี่ยหลักๆจะกระจุกอยู่ในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์นะคะ แต่วันนี้เองก็มีตัวเลขที่น่าสนใจค่ะ อย่างเช่นตอนประมาณ สามทุ่มนะคะ จะมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board แล้วก็จะมีการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตจาก Fed Richmond รวมถึงยอดขายบ้านมือสองด้วยค่ะ ตัวเลขที่ออกมาดีเกินคาด หรือว่าแย่เกินคาดจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดอลลาร์ขยับแล้วก็กระทบกับทองค่ะ ถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีเกินคาด ดอลลาร์ก็มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นต่อกดดันทอง กลับกันถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่เกินคาด ดอลลาร์ที่กำลังฟื้นๆอยู่เนี่ยอาจจะกลับมาอ่อนค่าลงแล้วก็หนุนทำให้ทองดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เน้นที่ประมาณ สามทุ่มนะคะ ดูตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ อย่างตัวเนี่ยแหละค่ะ ความเชื่อมั่นผู้บริโภค Conference Board ดัชนีภาคการผลิต Fed Richmond นะคะ สองตัวนี้มี Impact ต่อตลาดในระดับกลางนะคะ เป็นตัวเลขที่น่าจับตามองค่ะ นอกจากนี้ก็มีตัวเลขอื่นๆนะคะ อย่างเช่นการเปิดเผยผลประกอบการประจำไตรมาส สาม ของสหรัฐค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สัปดาห์นี้เนี่ยจะมีหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีค่ะ สี่ ตัวนะคะ ใน ห้า ตัวเนี่ยมีการเปิดเผยในสัปดาห์นี้ ตัวแรกเปิดไปแล้วก็คือตัว Facebook นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะหลังจากตลาดสหรัฐปิดก็จะมีการเปิดเผยตัว Alphabet นะคะ เป็นบริษัทแม่ของ Google แล้วก็วันพฤหัสจะมีการเปิดเผยตัวผลประกอบการไตรมาส สาม ของ Apple แล้วก็ Amazon นะคะ ก็รอดูนะคะ ตลาดหุ้นที่ผันผวนก็อาจจะมากระทบกับทองคำเช่นเดียวกันค่ะ ไปดูกราฟกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้น้องทองเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้คือกราฟทองคำนะคะ เป็นเปิดจาก Trading View นะคะ จะเห็นได้ว่าทองคำเนี่ยภาพรวมขอไปดู สี่ ชั่วโมงกันดีกว่านะคะ ภาพรวมน้องทองเนี่ยก็ต้องบอกนะคะว่าระยะสั้นๆเขาแกว่งตัวในกรอบ Sideway Up นะคะ ในกรอบเนี่ยค่ะ Channel สีเขียวๆอันนี้นะคะ โดยรวมนะคะเขามีทิศทางเป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากที่เขาจะสามารถยกฐานได้แล้ว แล้วก็ทำ Higher High ได้แล้ว สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทิศทางทองเป็นบวกมากขึ้น คือการที่ทองคำค่ะเขาดีดผ่าน trend line นะคะ trend line เส้นสีน้ำเงินอันนี้นะคะ ซึ่งเป็น trend line ที่ลากเชื่อมจาก high ของทองคำบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะคะ เชื่อมมาหาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ แล้วก็บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ซึ่งทองคำเขา break out ในช่วงประมาณวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ เส้นนี้นะคะ ณ moment นี้ ณ วันนี้อยู่ที่ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ มีนัยสำคัญในแง่ของ trend line แล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เขายังเป็นเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย วันแล้วก็ สองร้อย วันด้วยนะคะ สอง แล้วนะคะ สาม นะคะ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เขาเป็น low ของทองคำเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าถามว่าเป้าพักของทองคำตอนนี้ตรงจุดแรกคือจุดไหนก็ต้องบอกว่านี่แหละค่ะ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดที่ถ้าหากว่าทองคำพักตัวลงมา ไม่หลุดบริเวณนี้อาจจะเกิดการดีดตัวขึ้นได้ อย่างน้อยๆ คือ gap ในช่วงสั้นๆนี้นะคะ นี่คือจุดพักแรกนะคะ แต่ล่ะ แต่ถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เบนมองว่าอาจจะเกิดแรงขายออกมา หนึ่ง step ค่ะ แล้วก็แนวรับถัดไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญที่ไม่แพ้ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เลยค่ะ อยู่ที่บริเวณนี้ค่ะ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ปลายๆ ถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ต้นๆ โซนนี้คืออะไรนะคะ โซนนี้เนี่ยคือ trend line ค่ะ เป็น up trend line นะคะ กรอบล่างของ up trend line สีเขียวๆ อันนี้ที่ลากเชื่อมมาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด มาหาโซน low ของทองคำในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเส้นนี้นะคะ ณ moment นี้จะอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆหนึ่งแล้วนะคะ สอง นะคะ ถ้าเราวัดเป้าล่ะ วัดเป้า Fibo expansion ค่ะ โดยรวมตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นวัดเป้าว่าอ่ะถ้าชุดขึ้นจบแล้วนะคะ เท่ากับว่าเขาจะพักตัวลงต่อนะคะเบนก็สามารถใช้ Fibo expansion ในการวัดเป้าพักของทองคำได้นะคะเบนก็ใช้ Fibo สีแดงอันนี้นะคะ คลิกหนึ่งที่ high คลิกสองที่ low ของคืนวันศุกร์ คลิกสามที่ high ของทองคำเมื่อวานนี้นะคะ วัดเป้าการพักตัว ซึ่งเบนได้เป้าสามตัวนะคะเป้าแรกเป็น Fibo expansion ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ตรงกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เพิ่มนัยยะอีกหนึ่งจุดสำหรับ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง นะคะ เป้าถัดไปค่ะ เป็นเป้าสำคัญเป็น Fibo expansion ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อเนี่ย ปกติแล้วเป้า expansion ร้อยเปอร์เซ็นต์ มักจะเอาอยู่นะคะ ซึ่งเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด นะคะ เพราะฉะนั้นโซนนี้ก็ถือว่ามีนัยยะสำคัญ in case ว่าทองหลุด หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ไม่ต้องรีบซื้อนะคะ ถอยมาดูโซนนี้ และการหลุดโซนนี้จะถือว่ามีนัยยะสำคัญ เพราะว่าเขาหลุด trend line ค่ะ แล้วจะทำให้เกิดการยืดขยายของ wave นะคะ ยืดขยายจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป้าถัดไปค่ะ ในแง่ของการวัด Fibo เนี่ยจะอยู่นู่นเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นถามเบนนะคะ สองโซนนี้ถ้าเอาอยู่ก็ทยอยซื้อ หลุดโซนนี้นะคะ ควรจะหยุดซื้อบางท่านถ้าหากว่าเอออยากควบคุมความเสี่ยงของพอร์ตก็อาจจะ stop loss บางส่วนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ นี่คือ transaction ในแง่ของการพักตัวนะคะ การพักตัวถ้าไม่มากนะคะ ไม่หลุด หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ซื้อเล่นสั้นได้นะคะ หลุด หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ไม่ต้องรีบซื้อนะคะ ถอยมาดูเป้าถัดไปบริเวณนี้นะคะ แล้วการทำกำไรล่ะ สมมุตินะคะ ถ้าเราซื้อนะคะโซนนี้หรือ whatever โซนนี้ แล้วเราจะขายทำกำไรจุดไหนนะคะ เบนยังแนะนำเหมือนเดิมค่ะว่า โอเคล่ะ ทองคำพยายามดีดตัวขึ้น ยกฐานขึ้น ทรงไม่แย่นะคะ แต่โดยรวมค่ะอย่าลืมว่าสัปดาห์นี้ตัวเลขสำคัญก็เยอะ แถมสัปดาห์หน้าเรายังเจอเฟดอีกค่ะ แล้วเฟดก็เตรียมที่จะประกาศเรื่องของลด คิว อี นะคะ ดังนั้นดีดตัวขึ้นไปค่ะ หาจุดแบ่งพอร์ตในการขายทำกำไรเป็นระยะนะคะสำหรับสายซิ่งนะคะเบนแนะนำว่าถ้าซื้อนะคะ ซื้อสูงๆหน่อยเนี่ย แนะนำว่าให้ดูแนวต้านแบบนี้ค่ะ ใช้ trend line มาช่วยนะคะ วันนี้เป็นขอลาก trend line จาก high ของทองคำในวันศุกร์มาเชื่อมกับ high ของทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ จะได้ trend line เส้นนี้นะคะ ดังนั้นสายซิ่งนะคะที่ซื้อสูงนะคะ แล้วก็ไม่อยากแบกรับความเสี่ยงของพอร์ตเนี่ย ถ้าหากว่าทองคำดีดตัวขึ้นในระยะสั้น แล้วไม่สามารถผ่าน trend line เส้นนี้ไปได้นะคะ ทยอยขายทำกำไรออกไป จุดที่ผ่านได้แล้วทองจะสดใสต้องรอเขาผ่านโซนนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เท่านั้นนะคะ ซึ่งการผ่าน หนึ่งแปดหนึ่งสาม หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เนี่ย จะทำให้เกิดการเปิด gap ในฝั่ง upside นะคะ มีโอกาสที่ทำให้เขาจะสามารถขึ้นไปได้ถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เลยค่ะ แต่เอาเป็นว่าเราก็เรียกได้ว่าทำกำไรระยะสั้นไปก่อนนะคะ โดยรวมไปก็ยังแนะนำว่ารอดูก่อนนะคะ ว่าเขาผ่าน trend line เส้นนี้ไหม ไม่ผ่านก็ทยอยขายนะคะผ่าน trend line เส้นนี้ได้ก็ชะลอการขายออกไป ไปรอดูแถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด โฮค่ะ ถือต่อนะคะ ไปรอดูว่าเขาจะไปได้ถึงจุดไหน แน่นอนค่ะ ทุกครั้งที่ทองทำ higher high มี high ใหม่ เราจะย้อนกลับมาดู oscillator อย่าง อาร์ เอส ไอ ทุกครั้งนะคะ เช็คทั้ง time frame ย่อย ทั้ง time frame ใหญ่ สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงนะคะ รอดูนะคะ in case ว่าเขาพักไม่เยอะ ดีดตัวขึ้นนะคะ สมมติว่าถ้าเขาทำ high เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ให้ย้อนกลับมาดู อาร์ เอส ไอ นะคะว่าเกิดสัญญาณ bearish อาร์ เอส ไอ divergence ใน time frame อะไรบ้าง เกิดหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดใน หนึ่ง ชั่วโมงก็ต้องระวังตัวระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดใน สี่ ชั่วโมงแล้วเมื่อไหร่นะคะ ระวังว่านั่นคือจุดขายไม่ใช่จุดไล่ซื้อนะคะ นี่คือคำแนะนำของเบนสำหรับวันนี้ค่ะ โดยรวมมองว่าเขาพักแหละนะคะ พักเป้าไหนแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะคะ ถ้าหากว่าไม่ผ่าน trend line นี้ก็ทยอยขายทำกำไรผ่านได้ก็โฮต่อนะคะ มารอดูประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม คือแนวต้านสำคัญ ผ่านได้ถือต่อ เพราะว่าทองมีโอกาสไปต่อค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ค่อยหาจังหวะขายอีกที ถ้าหากว่าเกิดสัญญาณ bearish อาร์ เอส ไอ divergence นะคะ โดยรวมย่อลงมามี สอง เป้า หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เป้าแรก หลุด หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ไม่ต้องรีบซื้อถอยมาดูแนวรับสำคัญบริเวณนี้นะคะ แถวนี้หลุดปุ๊บเนี่ยระวังการยืดขยายนะคะ หลุดทรงนี้ไม่ดีแล้วนะคะ ขอดูบาทนิดนึงนะคะ บาทนะคะเอ่อจริงๆเป็นมองคล้ายๆเมื่อวานเลยค่ะบาท มองว่านะคะ upside corrective ของบาทเนี่ยจบไปที่ประมาณ สามสิบสามจุดสี่เจ็ด แล้วก็บาทกำลังเข้าสู่ชุดของการแข็งค่านะคะในชุดถัดไป แล้วก็วันนี้เป็น upside upside corrective นะคะ สั้นๆนะคะ ซึ่งบาทวันนี้เขามีการแข็งค่าอ๋อโทษทีค่ะ อ่อนค่าขึ้นมา test นะคะ แนวต้านบริเวณเนี่ยค่ะ สามสิบสาม หนึ่งสาม สามสิบสาม หนึ่งแปด เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วนะคะวันนี้จับตาแนวรับบาทบริเวณ สามสิบสาม ถ้วนๆถึง สามสิบสองจุดเก้าเจ็ด นะคะ การหลุดระดับ สามสิบสองจุดเก้าเจ็ด นะคะ จะทำให้บาทมีโอกาสแข็งค่าต่อ ซึ่งเป้าของเขาจะอยู่นี่เลยค่ะ สามสิบสาม เอ้ยโทษทีค่ะ สามสิบสอง เก้าศูนย์ ถึง สามสิบสอง แปดห้า นะคะ จุดที่จะทำให้บาทกลับไปอ่อนค่าได้ เขาต้องมีการทะลุผ่านประมาณนู่นเลยค่ะ สามสิบสามจุดสี่ศูนย์ นะคะ จุดนี้ถ้าผ่านไปได้เนี่ยจะมีโอกาสที่ชุดลงมาจบแล้วบาทจะมีการอ่อนค่านะคะ นี่คือค่าเงินบาทค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยัง trading ได้ค่ะ เทรดในกรอบสั้นๆนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเช่นเคยนะคะถ้าดู oscillator จะเห็นได้ว่าตอนนี้เกิด hidden bullish divergence นะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วทองคำต้องการการพักตัวนะคะ เพราะฉะนั้นรอจังหวะนะคะ ถ้าพักตัวไม่หลุดแนวรับที่เป็นกล่าวมาก็ทยอยซื้อได้ แต่ว่าซื้อซิ่งนะคะ ซื้อเล่นสั้นนะคะ ขายทำกำไรเป็นระยะสัปดาห์หน้ามีเฟดค่ะ นี่คือคำแนะนำของเบนสำหรับวันนี้ค่ะ ก่อนจะลากันไปค่ะ ขอฝากโปรโมชั่นดีๆของ วาย แอล จี เช่นเคยนะคะ ตอนนี้วางเงินหลักประกัน ห้าหมื่น สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หนึ่งกิโล เก้าสิบหกจุดห้า ได้ หกสิบ บาททองค่ะ ใครเทรดในตลาด ที เฟก นะคะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ วาย แอล จี Futures ได้นะคะ มาเปิดพอร์ตกับเราเถอะ เพราะว่าค่าคอมค่าธรรมเนียมค่าคอมถูกจริงๆค่ะ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะสนใจเปิดพอร์ตก็ ดี เอ็ม มาได้ค่ะ ใครอยากเลือกซื้อเลือกหาเป็นทองคำแท่งทองรูปพรรณการ์ดทองคำก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี พรีเชียส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือใครจะออมทองค่ะ วาย แอล จี ก็มีออมทองนะคะ วาย แอล จี โกลด์เซฟวิ่ง ดอท คอม ค่ะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าออมได้ขั้นต่ำนะคะ ร้อยบาทเท่านั้นก็เริ่มออมทองคำได้แล้วนะคะ ออมได้ในราคา real time แล้วก็ customize ได้ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นออมรายวัน ออมรายเดือนเลือกราคาได้ด้วยนะคะก่อนจะลากันไปค่ะ ขอฝากอีกนิดนึงค่ะ ฝากเข้าไปร่วมโหวต IAA Best Analyst Award ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ร่วมโหวตให้กับคุณถิพาณววัฒนทรัพย์นะคะ ในสาขานักวิเคราะห์การลงทุนอนุพันธ์ แล้วก็นักวิเคราะห์การลงทุนทองคำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ